ครับ สวัสดีครับ ก็จะมารีวิว สำหรับยางรองเบ้าโช้คนะครับ ชุดหนึ่งชุดนะครับ ที่ผมสั่งมาได้รับเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 3 เป็นยี่ห้อของ KYB นะครับ ส่วนตัวรถผมเองเป็น Vios All New ปี 2013 ตัวนี้นะครับ มีอาการ ขึ้นลูกระนาดเล็กๆนะครับ ดังตึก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  ถึงคอนโซลหน้าเลยทีเดียว พูดง่ายๆว่า ถึงกระดูกดำผมเลยทีเดียว ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไปเปลี่ยนโช้ค นะครับ โช้คมาใหม่แล้ว ก็นิ่มอยู่ประมาณ 3 เดือนนะครับ แล้วก็มีอาการตึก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 นี่นะครับ ก็เลยตัดสินใจไปหาช่าง ช่างก็ ให้ เปลี่ยน ยางรองเบ้าโช้คนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด ผมก็เลยบอกว่า เอาไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับงบบางคนมีนะครับจำกัดเนาะ ก็ ผมก็เลยเช็คอาการเท่าที่จำเป็นนะครับ ก็คือโช้คเราก็ยังเปลี่ยนมาใหม่ยาง บูทปีกนกนะครับ บูทตัวเล็กตัวใหญ่อะไรเราก็ยังใช้ได้อยู่ ก็เราก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ สภาพยังพอใช้ได้อยู่ สำหรับคนที่จำกัดงบนะครับ ผมเลยสั่งตัวนี้มาเพื่อจะมาเปลี่ยนใส่ วีออสของผมเองนะครับ ที่เปลี่ยนนะครับ ก็เพราะสภาพ นะเป็นแบบนี้นะครับ คือ ใครที่ไม่ใช่ช่างนะครับ ก็อาจจะดูไม่ออกนะ ว่าเอ๊ะมันก็ พังยังไงเสียยังไงนะครับ กระดูจากเล็บนะครับ เล็บผมนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งเล็บเลยเนาะ ในความย่นของมัน แต่ถ้าใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ จะอยู่ประมาณไม่ถึงครึ่งเซนเนาะ ถ้าเราผมอาจจะวางขีดไม่ตรงเนาะ แต่เรามองลึกๆเข้าไปมันจะมียางข้างในอีกนะ ก็ประมาณครึ่งเซนนะครับ ตีไปครึ่งเซนเนาะ มองโดยคร่าวๆ เราก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น ครึ่งเซน ทำไมที่ต้องเปลี่ยนล่ะครับ เพราะว่ามันมีความ ทรุดตัวลงมา ทรุดตัวลงมา ทรุดตัวยังไง นี่นะครับ อันนี้ของเก่ามาสักครู่นี่คือของติดรถมา ติดรถนะครับ ของเก่าเนาะ เรามาดูของใหม่ ของใหม่นี่คือของ KYB นี่ที่เราสั่งมาก็ประมาณเซนครึ่งนะครับ จากที่เราวัดเนี่ยเห็นไหม แต่อันนี้จะเหลื่อมไปถึงนี้หน่อยนะครับ ด้วยความไม่ใช่ช่างของผมนี่เอง ก็วัดกันไป ประมาณเซนครึ่งนะครับ มันหายไป1เซนนะครับ ความยืดหยุ่นมันหายไป1เซน ถือว่าเยอะนะครับ สำหรับลูกระนาดเล็กๆที่มันจะดังตึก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 เนี่ย ที่มันลูกระนาดใหญ่ๆมันไม่ดังนะครับ เห็นไหม นะครับ นะครับ ก็สั่งมาสภาพ ดีมากครับ แพ็คมาดีมาก กล่องก็ให้มา แพ็คมาก็ดีส่งก็ไวนะครับ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับประมาณ 1 ชุดนะครับ ก็คือซ้ายขวาอย่างอันนี้ก็คือที่ภาพที่เห็นก็คือ 1 ชุด แต่เขาให้มา 2 ชุดก็คือ โช้คมันมีซ้ายขวาครับ อันนี้ก็คือ 1 ชุด โช้ค1ข้าง อันนี้ผมแกะมาจากกล่องเดียวเนาะแต่เขาให้มา2กล่องก็คือกล่องนึงอาจจะมีทั้งลูกยางใหญ่แล้วก็ฝาปิดหัวโช้คด้วยครับ ก็คือ 1 ชุดนะครับอาจจะงง ก็คือให้มานั่นแหละครบข้างเขานั่นแหละครับนั่นแหละครับ พอใส่เสร็จปุ๊บในวันนี้นะครับ นี่ครับวันนี้ไปใส่มา วันนี้ไปใส่มานะครับ ก็อาการนั้นก็ หายไป นะครับ อาการนั้นก็หายไปขึ้นลูกหน้าก็จะไม่มีเสียงแล้ว ก็จะดังลึบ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 อย่างนี้นะครับไม่ จะไม่ดังตึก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 แบบสะเทือนถึงหัวใจเราอะเข้าใจไหมครับเหมือนเบสดังๆเหมือนดนตรีเร้าใจที่แบบเจอเครื่องเสียงดังตุ้มตุ้ม ก็กลายเป็นว่าเราได้ฟังเพลง soft อีกครั้งนะครับเพลง แบบเพลง soft นิ่มๆนะครับนิ่มๆนะครับไม่สะเทือนหัวใจขนาดนั้นนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนของ ยี่ห้อนี้ไปแล้วนะครับ ครับผมสวัสดีครับสำหรับผมต่อสายหมีนะครับ ขยี้และเสียทรง มาแชร์ประสบการณ์กันขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม สำหรับ Vios All New ปี 2013 ครับผม